กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืม donate ให้ด้วยล่ะ เบอร์ donate อยู่ใต้คลิปวู้ฮู้
Hard to breathe, but that's alright. Hush.
สวัสดีท่านผู้ชมครับวันนี้อยู่ในช่องของ FODO RIE นะและนี่ในรายการ 10 สิ่งที่คุณไม่มีทางได้เห็นนั่นเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยที่จะมีสาระสักเท่าไหร่นะท่านผู้ชมนะ เป็นสิ่งที่ผมพูดขึ้นมาล้วนๆเพื่อความบันเทิงเท่านั้นย้ำเพื่อความบันเทิงใน 10 สิ่งนี้จะไม่มีทางเกิดขึ้นจริงอย่างแน่นอนนะท่านผู้ชมนะ หรือก็คือไม่มีทางได้เห็นอย่างนั้นนั่นเองนะท่านผู้ชมนะแล้วก็มันเป็นเรื่องที่ไม่ได้เชื่อมโยงกันแล้วก็ไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่ไปเริ่มกันเลยเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่หนึ่งอนิเมะที่มีพระเอกชื่อลูซิเฟอร์ อันนี้กูตามหามานานหลายเรื่องแล้วกูไม่เคยเห็นอนิเมะเรื่องไหนที่พระเอกชื่อลูซิเฟอร์สักทีเลยนะผมหรือว่าเป็นลูซิเฟอร์เลย อันนี้ผมยังไม่เคยเจอเลยนะ ถ้าใครเจอหรือใครรู้ก็แนะนำผมได้นะท่านผู้ชมนะ ยังไงก็ไม่เจออะไรก็เห็นแต่ลูซิเฟอร์เป็นตัวประกอบหรือไม่ก็จะเป็นตัวโกงหรือไม่ก็เป็นตัวหลักแต่เป็นข้างพระเอกหรือว่าแต่ก็ไม่ใช่พระเอกนะท่านผู้ชมนะ ก็ไม่มีทางได้เห็นนะท่านผู้ชมนะข้อที่หนึ่ง ไป ข้อที่สอง ข้อที่สองไซตามะเก่งกว่าลูซิเฟอร์ใน comic คือ ไม่มีทางได้เห็นอย่างแน่นอนนะท่านผู้ชมนะที่ไซตามะจะไปเก่งกว่าลูซิเฟอร์ใน comic อย่างที่บอกครับผมว่าลูซิเฟอร์ Morningstar ใน comic ทำอะไรได้ก็น่าจะรู้อยู่นะ เอาเป็นว่าสิ่งที่ไซตามะทำได้ทั้งหมดลูซิเฟอร์แค่คิดก็ทำได้แถมเหนือกว่านั้นเป็นล้านเท่ายังทำได้นะท่านผู้ชมนะเอาเป็นว่าแค่คิดเฉยๆจักรวาลพังได้โอเคจบนะท่านผู้ชมนะ ส่วนไซตามะเนี่ยพลังมากสุดมันก็แค่ต่อยดาวโลกทีเดียวแตกนั่นแหละนะท่านผู้ชมนะ ไม่มีทางที่จะมาสู้ลูซิเฟอร์ใน comic ได้หรอกนะท่านผู้ชมนะหรือลูซิเฟอร์ Morningstar นั่นเองนะท่านผู้ชมนะเราทำคลิปหลายพูดถึงลูซิเฟอร์ Morningstar บ่อยมากนะผมในช่วงแรกๆที่เรา ทำเขาเรียกว่าทำช่องแนวนี้นะท่านผู้ชมนะเราก็ดูกูก็พูดถึงแต่ลูซิเฟอร์นะท่านผู้ชมนะเพราะว่ากูอวยมากตอนนั้นกูชอบมากอ่ะโอเค ไปข้อที่3เลยเร็วไปไหมวะ ข้อที่3มวยไทยแพ้กังฟูในการต่อสู้จริง เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนนะท่านผู้ชมนะอย่างที่บอกกังฟูมันเป็นศาสตร์ลวงโลกนะท่านผู้ชมนะมันไม่สามารถใช้ต่อสู้จริงได้ สำหรับใครที่ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้หรือว่าอะไรนะให้ไปดูช่องของพี่ไม่ใช่ดิ ใช้คำว่าพี่ไม่ได้ละต้องใช้คำว่าลุงแล้วล่ะ ลุงกาดำ Channel นะท่านผู้ชมนะลุงแกทำไว้หลายครั้งมากเวลามวยไทยปะทะกังฟูเนี่ย ไอ้กังฟูมันใช้ได้จริงแค่ออกกำลังกายเท่านั้นเวลาไปต่อสู้จริงเชื่อกูปะมันสู้นักเลงแถวบ้านกูยังไม่ได้เลยนะท่านผู้ชมนะ ไอ้กังฟูอะ คือแบบมันมั่วมากนะท่านผู้ชมนะ เอาเป็นว่าแบบมวยไทยไม่มีทางแพ้กังฟูในการต่อสู้จริงนะท่านผู้ชมนะผมบอกเลยใช้ได้เต็มประสิทธิภาพเต็มรูปแบบนะ มวยไทยแค่เตะครั้งเดียวกังฟูมีโอกาสสูงที่จะน็อกนะท่านผู้ชมนะแค่ครั้งกูขอแค่ครั้งเดียวจริงๆอะพูดจริงเตะก้านคอทีเดียวกูบอกเลยว่ากังฟูหลับนะท่านผู้ชมนะไปข้อที่4ข้อที่4คนที่วิ่งเร็วกว่าเสือ ไม่มีทางที่เห็นหรอกนะท่านผู้ชมนะคนที่วิ่งเร็วกว่าเสือเนี่ย คือเสือมันวิ่งเร็วสัสๆนะท่านผู้ชมนะ คือแบบมันจะเอาหลักการไหนมาพูดล่ะ คนไปฝึกร่างกายจนวิ่งได้ เร็วกว่าเสือหรอไม่มีทางนะท่านผู้ชมนะฝึกร่างกายแค่ไหนก็ไม่มีทางวิ่งเร็วกว่าเสือหรอก หรือว่ามันมีอยู่ว่าแค่กูไม่รู้ช่างแม่งก็แล้วกัน เอาเป็นว่าข้อที่4เนี่ยไม่ต้องอธิบายเยอะเป็นว่ามันไม่มีจริงก็แล้วกันนะท่านผู้ชมนะมันไม่มีทางที่เห็นหรอก อันดับที่5นะผมข้อที่5เลยการชุบชีวิตคนที่ตายไปแล้วไม่ใช่การปั๊มหัวใจแต่คือการชุบชีวิตคนที่ตายไปแล้วตายไปแบบเหลือแต่กระดูกนะท่านผู้ชมนะ หรือแบบกลายเป็นศพที่เขาเอาไว้ในห้องดับจิตแล้วชุบชีวิตขึ้นมา มันเป็นไปไม่ได้นะท่านผู้ชมนะที่จะชุบชีวิตขึ้นมาอย่างที่บอกนะเป็นไปไม่ได้นะท่านผู้ชมนะข้อที่5ยิ่งเป็นไปไม่ได้เข้าไปใหญ่การชุบชีวิตคนที่ตายไปแล้ว ไม่ใช่การปั๊มหัวใจนะเว้ยการปั๊มหัวใจนั่นมันเขาไม่เรียกว่าชุบชีวิตหรอกเขาเรียกว่าอะไร ช่างแม่งก็แล้วกันเป็นว่าการชุบชีวิตคือ ชุบชีวิตทุกสถานการณ์นะท่านผู้ชมนะการปั๊มหัวใจมันใช้ได้แค่ตอนที่ เพิ่งตายปุ๊บให้รีบใช้นะท่านผู้ชมนะตายไปนานแล้วจะใช้ไม่ได้ สำหรับการชุบชีวิตเนี่ยหมายถึงตายไปนานเหลือแล้วก็เหลือแต่โครงกระดูกเนี่ยมึงไม่มีทางไปชุบชีวิตเขาได้นะท่านผู้ชมนะ ไปข้อที่6เลยข้อนี้ไร้สาระไป ข้อที่6นิวเคลียร์ที่ยิงทีเดียวโลกแตก อันนี้ยิ่งไม่มีนะท่านผู้ชมนะยิ่งเป็นไปไม่ได้ใหญ่เพราะอะไรถ้ามึงใช้นิวเคลียร์ที่ยิงทีเดียวโลกแตกเนี่ยมึงจะไปอยู่ไหนว่าคนใช้กดปุ๊บกูดีใจกูสามารถสร้างอาวุธที่แรงขนาดนี้ได้แต่ว่าคนที่ยิงก็ตายเองนะ โง่นะท่านผู้ชมนะเป็นแบบนี้ คือมึงไม่มีทางที่เห็นหรอกนิวเคลียร์ที่ยิงทีเดียวโลกแตกนะ ยังไงก็ไม่มีทางที่เห็นนะท่านผู้ชมนะ ข้อที่6เนี่ยมันค่อนข้างที่ไร้สาระไปเถอะข้อที่7ผู้หญิงธรรมดาต่อยเอาชนะผู้ชาย เป็นไปไม่ได้ 1,000,000%นะท่านผู้ชมนะเป็นไปไม่ได้ที่เห็น หมายถึงผู้หญิงธรรมดานะเว้ยไม่ใช่ผู้หญิงที่เป็นนักมวย MMA หรือว่าคาราเต้อะไรก็ไม่รู้นะท่านผู้ชมนะ ผู้หญิงธรรมดาต่อยชนะผู้ชายนี่เป็นไปไม่ได้นะท่านผู้ชมนะ ถ้าหมายถึงผู้ชายระวังตัวรอบด้านแบบผู้หญิงจะเตะไข่อย่างเงี้ยนะก็ไม่มีทางเป็นไปได้หรอกจะเตะไข่ปุ๊บเขาจับขาได้อะไรอย่างนี้ไม่มีทางเลยที่ผู้หญิงจะไปต่อยชนะผู้ชายนะท่านผู้ชมนะหมัดผู้หญิงมันก็หนักสำหรับผู้หญิงพอต่อยผู้ชายปุ๊บมันก็เหมือนไม่หนักสักเท่าไหร่นะท่านผู้ชมนะ ผมก็เคยโดนเพื่อนผู้หญิงต่อยที่หัวไปก็ไม่ค่อยเจ็บสักเท่าไหร่ แล้วก็มันมีเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งคือเขาเคยต่อยที่ไหล่ผมและเขาเจ็บมือเองแสดงว่า กระดูกมันคนละเบอร์กันมากนะท่านผู้ชมนะ คือมันเป็นไม่ได้เลยที่ผู้หญิงจะชนะผู้ชายแบบโดยการใช้หมัดสู้กันแต่นี่ไม่ใช่การเหยียดผู้หญิงนะเว้ยสัตว์เดี๋ยวกูไม่เย้ผู้หญิงเหยียดผู้หญิงเหยียดพ่อไงสัตว์นะท่านผู้ชมนะนี่เป็นการบอกว่าแค่ว่าผู้หญิงธรรมดาไม่มีทางเอาชนะไม่มีทางต่อยชนะผู้ชายแค่นั้นเองนะ อันดับที่8เลย พูดจนน้ำลายแห้ง อันดับที่8ดาบที่ฟันเพชรเข้า กูยังไม่เคยเห็นนะท่านผู้ชมนะดาบที่ฟันเพชรเข้าหรือว่ามีอะไรหรือว่ามันมีแล้วก็ไปเอามาให้กูดูหน่อยนะท่านผู้ชมนะ ดาบซามูไรดาบนั่นดาบนี่แข็งแค่ไหนคมแค่ไหนก็ไม่มีทางฟันเพชรเข้านะท่านผู้ชมนะนี่ในความคิดของกูเพราะกูยังไม่เคยเห็นเขามาทำนะท่านผู้ชมนะ ข้อนี้มันก็ค่อนข้างที่จะไร้สาระไปหน่อยนะข้อที่8นะ ไปข้อที่9เลยข้อที่9ครับ โรนัลโดกับเมสซี่ต่อยกัน เป็นไปไม่ได้นะท่านผู้ชมนะ ข้อนี้ยิ่งไม่มีทางได้เห็นเพราะอะไรโรนัลโดกับเมสซี่เนี่ยเล่นฟุตบอลถึงจะเป็นคู่แข่งกันแต่ก็ค่อนข้างที่จะสนิทกันนะท่านผู้ชมในระดับหนึ่งเป็นเพื่อนคู่อาชีพกันแล้วก็มีความเป็นมืออาชีพไปจะไปต่อยกับใครมั่วๆคงเป็นไปไม่ได้นะท่านผู้ชมนะ คือพูดง่ายๆคือโรนัลโดกับเมสซี่ไม่มีทางต่อยกันเวลามาเล่นในสนามจริงๆต่อให้โรนัลโด วิ่งไปเสียบเมสซี่ล้มเมสซี่เขาไม่โกรธมากสักเท่าไหร่นะผมโกรธก็แค่แบบเฮ้ยมึงเสียบกูทำไมวะไอ้โดอะไรประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะ ก็แค่นั้นไม่มีทางจะเฮ้ยไอ้โรนัลโดต่อยกูป่ะแล้วเมสซี่ยืนนะ วิ่งเข้าไปเอาหัวโขกโรนัลโดอย่างเงี้ยไม่มีนะแน่นอนนะท่านผู้ชมนะไม่มีทางนะท่านผู้ชมนะที่โรนัลโดกับเมสซี่จะต่อยกัน <laughs> ยกเว้นไอ้สองคนนี้มันจะไปอยากไปฝึกมวยแล้วมาต่อยกันเองท่านผู้ชมนะแต่กูพนันข้างโรนัลโดกันแล้ว <laughs> นะ อันนี้ขำๆนะท่านผู้ชมนะอย่าดราม่าไป ข้อที่10เลยข้อที่10ข้อที่10เลย ข้อที่10เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนนะท่านผู้ชมก็คือคนที่ต่อยประแจเหล็กหัก ประแจเหล็กนะไม่ใช่เหล็กประแจเหล็กฟังดีๆหรือคือเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นประแจประแจนั่นแหละนะท่านผู้ชมนะ ประแจเหล็กไม่มีทางถูกต่อยหักด้วยคนธรรมดาอย่างแน่นอนนะท่านผู้ชมนะหรือว่ามีใครทำได้ก็ไปเอาคลิปมาให้กูดูสินะท่านผู้ชมนะไอ้พวกฉลาดนะท่านผู้ชมนะ มึงไม่มีทางหรอกที่จะ กูเป็นเดอะฮักกูต่อยทีเดียวเหล็กประแจเหล็กหักไม่มีทางนะท่านผู้ชมนะไม่มีทางทำได้หรอกนะท่านผู้ชมข้อที่10เนี่ยไม่มีทาง10ข้อที่กล่าวมานี้นะท่านผู้ชมนะก็ไม่มีทางเห็นหรือว่าไม่มีทางทำได้แล้วก็ไม่มีทางเห็นนั่นแหละที่กูพูดที่อะไรกูวะช่างแม่งก็แล้วนะท่านผู้ชมนะ มือคือแบบ มันไม่มีทางเกิดขึ้นหรือไม่มีทางได้เห็นจริงๆนะท่านผู้ชมนะ ก็หรือว่าอะไรที่มีโอกาสได้เห็นอะไรนิดๆหน่อยๆท่านผู้ชมก็เม้นเพื่อเป็นความสนุก เขาเรียกว่าอะไรแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้นะท่านผู้ชมนะโอเคสำหรับคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้กันถ้าชอบหรืออะไรแชร์สักครั้งครับบุญนานไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบายสวัสดีครับเยวูแล้วจะรีบไปไหนสัตว์